สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอยู่กับ Talk with Patt ชวนคุยเรื่องเทรดพอดแคสต์ และนี่คือการพูดคุยที่เสนอแนวคิด สอดแทรกประสบการณ์ ความรู้เกี่ยวกับการเทรด Forex ที่คุณอาจจะรู้หรือลืมไปแล้ว มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกุญแจบททดสอบที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องรู้ นั่นคือ Backtest and Forward test คุณผู้ฟังอยากรู้ไหมคะ ว่าการทดสอบระบบเทรดจะช่วยให้คุณมั่นใจและกำไรพุ่งได้ยังไง พร้อมกับเคล็ดลับดีๆ กับ Special Guest กันใน EP นี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน EP นี้ก็ อาจจะรู้สึกแปลกเสียงไปนิดนึงนะครับ เป็นเสียงผู้ชายเนาะ ก่อนอื่นเลยครับผมขอแนะนำตัวผมก่อนนะครับผมชื่อนัทนะครับ พอดี EP นี้เป็นโอกาสพิเศษโอกาสหนึ่งของผมเลยที่ คุณพัฒน์ได้ ให้ผมรับหน้าที่ในการแบ่งปันและจะมาชวนทุกท่านพูดคุยกันใน EP นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับผมก็เป็นนักเทรดเนี่ยแหละครับเป็นนักเทรดคนหนึ่ง ที่กำลังเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเรื่องที่ผมจะ มาชวนคุยในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้เข้าใจตลาดลึกขึ้นอีกนิดและเข้าใกล้เป้าหมายของทุกท่านที่วางเอาไว้มากยิ่งขึ้นครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่นักเทรดหลายคนสงสัย แต่บางทีก็มองข้ามไป เป็นเรื่องนึงนะที่ผมไม่ได้ทัน ได้ตั้งคำถามบ้างในช่วงแรกๆว่ามันเงินในตลาด Forex เนี่ยเฮ้ยมันมาจากไหนนะ โอเคทีนี้ผมมีข้อมูลมาครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าจากข้อมูลของ BIS เนี่ยเป็นธนาคารการเงินระหว่างประเทศของสวิตเซอร์แลนด์ เขาเนี่ยคิด มูลค่าเฉลี่ยในช่วงประมาณปี 2023 ถึง 2025 ในแต่ละวันเนี่ยมันมีเม็ดเงินหมุนเวียนในตลาด Forex เนี่ย มากกว่า 7.5 ถึง 8.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ผมเองอ่ะก็เคย สงสัยอ่ะแล้วก็คิดเอาเองว่าเงินเนี่ยมันก็คงมาจากระบบเศรษฐกิจโดยรวม หรือบางทีก็คิดว่ามันก็อาจจะ มาจากการซื้อขายเก็งกำไรกันไปกันมาหรือบ้างก็อาจจะมาจาก demand supply แบบง่ายๆที่เราเข้าใจ แต่ถ้ามองแบบตรงไปตรงมาที่สุดอ่ะเงินในตลาดเทรดก็คือเงินของพวกเราเนี่ยแหละครับที่เราเทรดกันเนี่ยแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินที่มาจากนักเทรดมือใหม่ที่หวังจะเข้ามาทำกำไรแบบง่ายๆสบายๆ แต่สุดท้าย ทุกคนก็ทราบกันดีก็ถูกตลาดเชือดกันตามๆกันและแน่นอนว่าในช่วงแรกที่ผมเทรดก็คือเป็นหนึ่งในนั้น จริงอยู่นะครับที่สภาพคล่องของตลาด Forex หลักๆเนี่ยมัน แน่นอนว่าจะต้องเป็นเจ้ามือ ใหญ่ๆ อย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ ธนาคารกลาง หรือรองลงมาก็เป็นโบรกเกอร์ที่เราเทรดกันเนี่ยผู้ค้าปลีกรวมไปถึงอาจจะมีสถาบันการเงินบริษัทข้ามชาติที่ก็ต่างมาช่วยเพิ่มปริมาณการซื้อขาย โดยสภาพคล่องเนี่ย จะสูงหน่อยก็ช่วงตลาดใหญ่เปิดพร้อมกัน ในแต่ละโซน อย่างถ้าให้พูดง่ายๆก็คืออย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างเลยก็คือในช่วงบ่ายเนาะ ก็จะเป็นตลาดที่ทับกันก็คือช่วงเอเชีย ญี่ปุ่นทับกับช่วงยุโรป หรือช่วงค่ำก็จะเป็นยุโรปทับกับอเมริกาประมาณนี้ นักเทรดมือใหม่อะหลายๆคนมีความคิดที่ว่า เทรดให้มันรวยมันจะยากยังไง แค่หาเทคนิคเทพๆหรือพวกสูตรลับอะไรบางอย่างอะที่ไม่เคยมีใครรู้อะแล้วก็รอจังหวะดีๆใส่ big lot ใหญ่ๆสักครั้งสองครั้งอะเดี๋ยวก็รวยแล้ว ซึ่งความคิดแบบนี้มันอันตรายมากนะครับ แต่เมื่อเราอยู่ในตลาดนานขึ้น สิ่งที่น่าเจ็บใจยิ่งกว่าการ ขาดทุนจนพอร์ตแตก คือการที่เราตระหนักว่าเอ้า ที่ผ่านมาเราไม่รู้จริงอย่างที่คิดนี่นะ เพราะตลาดอะครับมันไม่สนใจหรอกว่าใครจะรวยหรือใครจะอยากได้กำไร ตลาดอะทำหน้าที่ตามกลไกของมัน แน่นอนครับธรรมชาติเงินน่ะมันจะไหล เวียนจากคนที่ทำผิดพลาดซ้ำๆ ไปสู่คนที่มีวินัยมีความรู้ มีความเข้าใจตลาดอย่างถ่องแท้ ต่อไป คำนี้ครับพลาดไม่ได้ ผิดพลาดไม่ได้ ในโลกของการเทรดมันไม่มีนะครับคำพวกนี้ จะมีแต่คำว่าเรียนรู้ให้ได้ เพราะความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบเสมอไป แต่ในอีกมุมมองนึงมันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มพัฒนาตัวเอง ถ้าเรากลัวที่จะผิดพลาด เราก็จะไม่มีวันได้เจอทางที่ถูกแต่ถ้าเรายิ่งไม่ยอมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นน่ะ เราก็จะไม่มีวันที่จะเติบโตในตลาดนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์หนึ่งในขั้นตอนสำคัญของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในอาชีพเทรดเดอร์ นั่นก็คือการฝึกฝนถ้าให้เรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ training mode practice mode ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีอยู่หลักๆด้วยกัน2แบบ บางที เพื่อนๆอาจจะยังนึกภาพไม่ออก ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายความ training mode นั่นคือ ช่วงเวลากระบวนการฝึกฝน รวมไปถึงการทดสอบเทคนิคเทรดของเราเพื่อทำความเข้าใจกลไกตลาด ได้รู้ว่าราคาเคลื่อนไหวอย่างไร ปัจจัยอะไรบ้างที่มันมีผลกระทบต่อตลาดหรือการเทรดของเรา อย่างแรกคือการ back test ถ้าคนมือใหม่ที่เข้ามาในตลาดในระยะหนึ่งก็จะได้ยินคำนี้แน่นอนว่ามันคือการทดสอบระบบเทรดของเราเนี่ยกับข้อมูลราคาในอดีตทำไมเราต้อง back test ก่อน เพราะการเทรดมันไม่ใช่แค่การกดซื้อซื้อขายขายแล้วมานั่งลุ้นเอากำไรครับ แต่มันคือการที่เราจะต้องมีระบบที่เราเชื่อมั่นว่าในระยะยาวเนี่ยจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เป็นบวกให้กับเราได้ ถ้าเราไม่เคย back test เลย เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าระบบที่เราคิดค้นมาเนี่ย เราเรียนรู้มา มันจะใช้งานได้จริงแค่ไหน เราเข้าใจมันดีไหม สภาพตลาดแบบไหนที่เหมาะสมกับระบบของเรา ก็เป้าหมายของการ back test จะทำให้เราเห็นและเข้าใจจากสิ่งที่ผมอธิบายต่อจากนี้นะครับ อย่างแรก RR เคยได้ยินไหม Risk Reward อธิบายก็คืออัตราส่วนระหว่างความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ กับผลตอบแทนที่เราคาดหวังไว้ว่าเป็นยังไงมันจะคุ้มเสี่ยงไหม อาจจะถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือคุณมีเงินอยู่5บาท แล้ว 5 บาทที่คุณลงทุนไปเนี่ย คุณจะได้ผลตอบแทนกี่เท่า 1 เท่าก็จะเป็น RR 1 ต่อ 1ก็คือคุณจะได้เพิ่มอีก 5 บาท หรือว่าถ้าเป็น 2 เท่า RR 1 ต่อ 2เงินลงทุน 5 บาทของคุณมันจะกลายเป็น 10 บาท ต่อไปครับ Win Rate ระบบนี้มีสถิติการชนะกี่เปอร์เซ็นต์ แพ้บ่อยแค่ไหน และเราสามารถรับมือกับการขาดทุนอย่างต่อเนื่องได้หรือไม่ Max Drawdown เป็นยังไง ส่วนต่อมาก็คือ เดือนที่ดี เดือนที่แย่ หน้าตาเป็นประมาณไหน ในช่วงเวลาไหนที่ระบบเนี้ยทำกำไรได้ดี และในช่วงเวลาไหนที่ต้องระมัดระวังพิเศษ ระบบที่คิดมาทำเงินได้ในตลาดแบบไหน ระบบนี้เหมาะกับการเทรดในตลาดที่เป็นเทรนด์หรือตลาดผันผวนแบบ sideway ยกตัวอย่างเกมลองนึกภาพเหมือนนักกีฬาที่ต้องฝึกซ้อมท่าเดิมๆซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้เกิดความชำนาญ และสามารถนำไปใช้ได้อย่างอัตโนมัติในสนามแข่งจริง นักเทรดก็เหมือนกันครับ เราควรใช้ระบบเทรดของเราเนี่ย backtest ซ้ำๆซ้ำๆไปกับข้อมูลในอดีต เพื่อให้เราคุ้นเคยกับสัญญาณเข้าเทรด ให้เราเห็นภาพการเคลื่อนไหวของราคาซ้ำๆจนเราเกิดความมั่นใจก่อนที่จะนำไปเทรดกับเงินจริงแล้วอย่างนี้ไม่แปลกครับคุณผู้ฟังจะมีคำถาม และหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะต้อง backtest กี่ครั้งถึงจะพอคำตอบมันก็ง่ายมากเหมือนกันครับ <laughs> มากจนกว่าเราจะมั่นใจว่า แม้ว่าเราขาดทุนติดต่อกัน10ครั้งเรายังกล้าที่จะใช้ระบบนี้ต่อไป ต่อมา forward test ครับ หรือ การทดลองระบบกับกราฟของเราในราคาปัจจุบันนี่แหละแบบเรียลไทม์เลย โดยที่เราอาจจะใช้เงินทุนจริง แต่เป็นจำนวนที่น้อยๆ หรือ อาจจะใช้บัญชี demo ก่อนก็ได้ครับ แล้ว forward test เนี่ยสำคัญไหม ขอตอบว่า สำคัญมากๆ ไม่แพ้กับ back test เลย ความสำคัญของ forward test ถ้าพูดถึง back test ก่อนนะ มันก็เหมือนกับการที่เราอ่านคู่มือ รู้ว่า combo หรือท่านี้มัน work แต่การ forward เนี่ย มันคือการที่เราได้ลองเอา combo นั้นไปใช้ในสถานการณ์จริง มีคู่ต่อสู้ มีการเคลื่อนไหว มีแรงกดดัน และเห็นผลลัพธ์จริงๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเงินของเรา มันคือสนามจริงที่เราได้ลองไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆ แต่เราก็สามารถเริ่มต้นได้อย่างที่คุยกันตอนแรก ก่อนหน้านี้ก็คือเราซ้อมใจใช้เงินน้อยๆ แล้วก็ทดสอบว่าเราสามารถปฏิบัติตามระบบนี้จริงไหม พลาดบ่อยตรงไหน คำถามต่อมาคือ แล้วถ้าข้ามการ backtest ไปเลยใช้เงินจริงเลย ผลที่ตามมาครับก็คือ คุณจะสูญเสียเงินอย่างรวดเร็ว ผมขอนอกเรื่องนิดนึง ในช่วงแรกของการฝึกเนี่ยมันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งคือ คนใหม่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ย มักจะเทรดได้ฮะ โดยที่เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าระบบที่ใช้เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า หรือแค่ดวงล้วนๆต่อไป backtest แล้วโกงตัวเอง หรือหลอกตัวเองอะครับ คือตอน backtest อะเราอาจจะมองสัญญาณแบบชัดเกิน ทำให้เวลาเทรดจริงอะเราอาจจะไม่ได้เข้าหรือออกตามสัญญาณที่ควรจะเป็น backtest เปรียบเสมือนภาพที่มันเห็นจากอดีตแล้วมันสำเร็จแล้ว forward test แล้วทนไม่ได้ คือพอเริ่ม forward test ด้วยเงินจริงแม้จะน้อย พอเราเจอขาดทุนติดต่อกันสัก 2-3 ครั้งอะเราก็เริ่มไม่มั่นใจในระบบแล้ว แล้วก็หยุดไปดื้อๆเลย ไม่ใช้ระบบนี้แล้ว ทั้งๆที่ระบบนี้อาจจะกลับมาชนะในไม้ถัดๆไปก็เป็นได้ แล้วถ้าเราฝึกดีๆจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คืออีกมุมหนึ่งเนาะ 1 เรามีความมั่นใจในระบบที่เราเทรดมากขึ้นแน่นอน 2 เมื่อเจอการขาดทุนไม้ที่แพ้ เราจะไม่เสียความมั่นใจ เราจะกล้าที่จะเดินหน้าต่อตามระบบแม้ในช่วงที่ตลาดมันไม่เป็นใจ 3 เราจะเริ่มรู้ว่า นี่คือเกมที่เราถนัด และเราจะสามารถเล่นไปได้ตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนสำคัญจากตลาด คือ อย่ารีบรวยเร็วครับ เพราะการรีบเนี่ย คือจุดเริ่มต้นของการร่วงครับ ร่วงไปไหนอะ ร่วงไปอยู่รากมะม่วงเลยสิครับ พอร์ตของคุณรวมถึงสภาพจิตใจของคุณ ก็จะพังกันตามๆไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าไปเลียนแบบคนที่เหมือนที่จะรวยอ่ะ เราไม่มีทางรู้ครับว่าเขาเสี่ยงแค่ไหน หรือจะอยู่กับตลาดนี้ได้นานแค่ไหน ไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนอะไรครับ ใช้เวลา ช่วงเวลาของดอกไม้นั้นผลิบานไม่เท่ากัน ไม่จำเป็นต้องสำเร็จให้เร็วเท่าเขาครับ บทสรุปครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ระบบเทรดเนี่ยจะดีแค่ไหน ถ้าเราไม่มีการฝึกฝนอย่างเข้มข้น มันก็จะเป็นแค่สูตรในกระดาษ Backtest คือการฝึกซ้อมในสนามเสมือนจริง ช่วยให้เราคุ้นเคยกับการเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ของกราฟซ้ำๆในอดีต ส่วน forward test คือการที่เราได้ลงสนามจริง เราได้ตัดสินใจภายใต้ในสถานการณ์จริง โดยที่เรายังสามารถลดความเสี่ยงด้วยการใช้เงินน้อยๆ หรือบัญชี demo ถ้าเราอยากจะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพที่สามารถอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างยาวนาน เราจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราต้องผ่านขั้นตอนเหล่านี้ไปให้ได้ก่อน ตลาดการเงินแห่งนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนรวยครับ แต่เป็นเหมือนสนามประลอง ที่จะให้รางวัลกับคนที่เข้าใจกติกา ไม่หลอกตัวเอง และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุดในการเริ่มต้นคือเราอยู่ให้รอดก่อน เราค่อยๆพัฒนาระบบ ฝึกฝนวินัย และปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ผลลัพธ์ในระยะยาว และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของเงินในตลาด Forex รวมถึงขั้นตอนสำคัญอย่าง Backtest และ Forward Test ที่นักเทรดทุกคนควรให้ความสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และการเรียนรู้จากความผิดพลาด คือหัวใจสำคัญของการเติบโตในตลาดแห่งนี้ ใน EP หน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการบริหารจัดการเงินทุน หรือที่เราเรียกกันว่า MM Money Management ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังเดินหน้าอยู่บนเส้นทางเป็นนักเทรด อย่าท้อถอย อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ และที่สำคัญที่สุด อย่ารีบร้อน แล้วเราจะไม่กลายเป็นเหยื่อ เหมือนคนส่วนใหญ่ในตลาดแน่นอนครับ